จึงขอนำเรียนดังนี้ครับ ประเด็นที่ 1 หนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่ได้แจ้งทุกโรงเรียนถือปฏิบัติแล้วนั้น ก็ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างเคร่งครัด ซึ่งมีข้อปฏิบัติอยู่ 3-4 ข้อขออนุญาตทบทวนดังนี้นะครับ ประเด็นที่ 1 นะครับ ขอให้สถานศึกษาดำเนินการ โดยเฉพาะนักเรียนให้ท่านตรวจสอบว่านักเรียน ครูหรือผู้ปกครองนะครับ ที่เดินทาง ไปกลับโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร โดยเฉพาะในพื้นที่ตลาดกุ้งหรือตลาดทะเลไทยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงลำดับแรก นะครับ ให้ใช้มาตรการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างเคร่งครัด นะครับ อย่างเคร่งครัด โดย ถ้ามีกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนนะครับ ให้สามารถนักเรียนคนนั้นหยุดเรียน และก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยประสานไปยัง หน่วยสาธารณสุข หรือ โรงพยาบาลประจำตำบล หรืออนามัยใกล้บ้านเรานะครับ แจ้งให้ รับทราบเพื่อเป็นข้อมูลในการติดตามนะครับ ถ้าเป็นบุคลากรในโรงเรียนนะครับ ท่านสามารถดำเนินการตามแนวทาง Work from Home นะครับทำงานที่บ้านนะครับ หรือกักตัวเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า มีเชื้อหรือไม่ ถ้าจะให้มั่นใจก็คือต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านท่านนะครับ อันนี้นี่คือเป็นข้อแรกที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีข้อห่วงใยนะครับ ประการที่ 2 ครับ ขอให้สถานศึกษาเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับ และดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากศูนย์ บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือสบค นะครับ สบค ทั้งจากส่วนกลางทั้งส่วนระดับจังหวัด อย่างเคร่งครัด หรืออย่าง ติดตามทุกสถานการณ์เลยนะครับสถานการณ์ ครับ ประเด็นที่ 3 ขอให้สถานศึกษาประชาสัมพันธ์เผยแพร่แนวปฏิบัติของสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวัง นะครับ หรือวางแผนเผชิญเหตุ ถ้ากรณีมีเหตุเกิดขึ้นในสถานศึกษานะครับ โดยติดตามตามข้อมูลทางเว็บไซต์ของทางราชการเป็นหลัก ครับซึ่งมีความน่าเชื่อถือด้านข้อมูล และก็ข้อเท็จจริงเป็นประการสำคัญนะครับ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนั้น ไปยังชุมชนผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ อาจจะให้ข้อมูลทางหอกระจายข่าวหรือสื่อประชาสัมพันธ์หรือช่องทางอื่นๆ ที่ทางโรงเรียนสามารถดำเนินการได้สื่อสารระหว่างผู้ปกครองโดยตรงนะครับ ประเด็นที่ 4 สำคัญนะครับ ประเด็นที่ 4 นั้น ถ้ามีเหตุจำเป็น ที่จะต้องหยุดเรียน นะครับเนื่องจากเหตุดังกล่าวนะครับเช่น ไปสัมผัสกับบุคคลที่มาจากจังหวัดที่มีติดเชื้อนะครับ ท่านสามารถพิจารณาหยุดเรียนกรณีพิเศษได้ นะครับ ตามอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารการศึกษานะครับไม่เกิน7วัน นะครับไม่เกิน7วัน ถ้าท่านหยุดเรียนแล้วนะครับขอให้ท่านรายงานตามแบบฟอร์มที่กำหนด นะครับแบบฟอร์มที่กำหนดนะครับแบบฟอร์มที่ขึ้นจอนะครับ แบบฟอร์มที่ขึ้นจอนะครับจะในรายละเอียดจะบอกว่า ปิดวันไหนจะเปิดวันไหนเหตุผลที่ปิดเพราะอะไร บอกเหตุผลให้ชัดเจนนะครับแล้วก็รายงานเป็นวันๆมานะครับเพื่อที่สำนักงานเขตนั้นจะได้รายงานสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรง เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์พร้อมกับทุกเขตนะครับพร้อมกับทุกเขต ส่วนแบบฟอร์มที่2นั้น นะครับแบบฟอร์มที่2นะครับคือแบบฟอร์มที่ขึ้นหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นแบบรายงานการติดเชื้อไวรัสโคโรนาถ้ากรณีที่ ไปตรวจสอบแล้วพบอันนี้ต้องรายงานด่วนทันทีนะครับ เพราะจะมีมาตรการ ป้องกันอย่างเด็ดขาด นะครับ นี่คือแบบรายงานที่จะต้องรวบรวมเพื่อให้ดำเนินการให้สอดคล้องเป็นไปตามแนวที่สพฐ.กำหนดต่อไปนะครับ ท่านครับนั่นคือหนังสือข้อสั่งการนะครับ แต่แนวปฏิบัติของเราขอเพิ่มเติมนะครับขอเพิ่มเติมที่โรงเรียนจะต้องปฏิบัตินะครับ 1. ทุกโรงเรียนต้องทำประกาศเรื่องมาตรการควบคุม โรค นะครับโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับ ทำเป็นประกาศมาตรการป้องกัน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการ นะครับให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งที่ตรวจสอบมาก็มีหลายโรงเรียนนะครับได้ดำเนินการและก็ส่งข้อมูลมาให้ทางเขตพื้นที่ได้รับทราบอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่ท่านดำเนินการนะครับ สำหรับของเขตพื้นที่นะครับที่จะขอความร่วมมือเรื่องมาตรการ นะครับเดี๋ยวโชว์ในจอนิดหนึ่งนะครับมาตรการ6ข้อนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานกลาง แนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขที่ขอความร่วมมือทุกสถานศึกษา ที่จะต้องดำเนินการเป็นข้อบังคับเลยนะครับ เป็นข้อบังคับอย่างเคร่งครัดที่จะต้องขอความร่วมมือและก็ผู้บริหารต้องสื่อสารถึงบุคลากรและนักเรียนให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยมี6ข้อหลักๆนะครับ ประเด็นที่1ก็คือ ถ้าโรงเรียนยังเปิดการเรียนการสอนอยู่ต้องมีมาตรการวัดไข้ ด้วยเครื่องมือที่น่าเชื่อถือนะครับเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน เพื่อตรวจสอบว่าอุณหภูมิร่างกายนั้นปกติหรือไม่ นะครับถ้าเกิน 37 องศาเซลเซียสนั้นแสดงว่า ต้อง ปรึกษาหมอหรือปรึกษาแพทย์ที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อดำเนินการแก้ไข ประการที่2นะครับ ต้องให้ครูบุคลากรนักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดจนท่านผู้ปกครองที่มาส่งเด็กด้วยนะครับในเรื่องของความร่วมมือนะครับ ผ้าอนามัยก็เป็นผ้าอนามัยที่สวมหน้ากากที่ได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานและก็สามารถป้องกันเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี นะครับอันนี้ก็ขอฝาก นะครับขอฝากให้นักเรียนทุกคน ติดมาในโรงเรียน นะครับผู้บุคลากรก็ต้องมีนะครับผู้ปกครองมาส่งก็ต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัด ประการที่3ให้สถานศึกษานั้นทำจุดบริการล้างมือ นักเรียน อย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งการล้างมือนั้นจะใช้สบู่นะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อป้องกันการสัมผัสพื้นผิวที่ใช้ร่วมกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ ประการที่4นะครับ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย1เมตรถึง2เมตร นะครับอย่างห้องเรียนของคุณครูของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับถ้าท่านสามารถจัดพื้นที่ให้นักเรียนได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดี หรือแม้แต่การเข้าแถวเคารพธงชาติการเข้าแถวรับสิ่งของอาหารกลางวันนะครับ เขาทำเครื่องหมายเว้นระยะห่าง ประมาณ 1-2 เมตรก็จะเป็นการป้องกันเชื้อเป็นอย่างดีนะครับ ประการต่อมาครับประการต่อมาคือทำความสะอาดพื้นผิว โดยเฉพาะโรงเรียนที่ยังเปิดการเรียนการสอนอยู่นะครับขอให้เข้มงวด ดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือเสาร์อาทิตย์ หรือโรงเรียนที่ประกาศหยุดไปแล้วตามหน้าที่ท่านนะครับ ก็ควรจะลงมือทำความสะอาดร่วมกับชุมชนร่วมกับ อนามัยอสบนะครับ เพื่อที่จะดูแลความสะอาดทุกมุมของโรงเรียนโดยเฉพาะพื้นผิวสัมผัสที่ใช้ร่วมกันนะครับอันนี้ก็ฝาก ประการสุดท้าย นะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาก็คือการลดความแออัด นะครับการลดความแออัดยกตัวอย่างเช่นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วนี้ของทุกโรงเรียนที่ทราบมานะครับ เช่นวันที่ 25 คริสต์มาส หรือวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือตลอดจนวันเด็ก หรือกิจกรรมอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นนโยบายที่ทางการได้แจ้งประสานมานะครับว่าควรจะงดนะครับควรจะงดถ้ามีความจำเป็นต้องจัดต้องขออนุญาตผ่านจังหวัดนะครับสคบก็จะเป็นคนพิจารณา ถ้าเป็นไปได้อยากขอความร่วมมือผู้บริหารโรงเรียนนะครับถ้านักเรียนเยอะมีความแออัดของผู้ปกครองกิจกรรมเหล่านี้ ก็งดได้ นะครับถ้ามีความจำเป็นก็ต้องรายงาน ขออนุญาตเป็นครั้งๆเป็นรายๆไปนะครับเพื่อ เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันนะครับนี่คือ6มาตรการที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาการ2ขอความร่วมมือเราป้องกัน ซึ่งคิดว่าเราทำได้ทุกคนนะครับทุกคนนะครับนี่คือเรื่องที่อยากสื่อสารถึงทุกท่านนะครับ กรณีที่โรงเรียนใดมีความจำเป็น ที่จะต้องหยุดเรียนนะครับท่านต้องทำประกาศ ตามอำนาจหน้าที่ท่าน นะครับตามอำนาจหน้าที่ท่าน นะครับท่านสามารถ ดำเนินการได้ทันทีนะครับแล้วก็รายงานเขตมาให้รับทราบ นะครับแต่ประเด็นสำคัญเมื่อนักเรียนหยุดเรียนแล้ว นะครับเมื่อนักเรียนหยุดเรียน โรงเรียนปิดเรียนนะครับแต่การเรียนการสอนยังไม่หยุดนะครับคำว่าไม่หยุดนั้นก็ขึ้นอยู่กับ บทบาทหน้าที่ของครูและผู้บริหารจะต้องออกแบบการจัดการเรียนรู้ นะครับผ่านระบบต่างๆ ที่ให้นักเรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เช่นการเรียนผ่านระบบ DLTV ซึ่งทางเขตพื้นที่ก็ได้ลงไว้ใน เว็บไซต์ของเขตพื้นที่นะครับท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทางเฟซทางอะไรครับดึงเข้ามาให้ใช้ได้ นะครับถ้า นักเรียนผู้ปกครองมีความพร้อมก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้นะครับ หรือวิธีที่2ผ่านระบบออนไลน์ผ่านมือถือ นะครับด้วยระบบต่างๆที่ท่านสะดวกนะครับ หรือวิธีที่3ถ้านักเรียนไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์ต่างๆสามารถใช้ใบงาน ออกไปเยี่ยมนักเรียน นะครับไปติดตาม นะครับได้ตามรูปแบบที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นะครับอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้หยุดการเรียนการสอนภายใต้สโลแกนว่าโรงเรียนปิดได้แต่การเรียน ไม่หยุดนะครับนั่นก็คือวิธีการเรียนรู้ทางไกลนะครับโดยช่องทางต่างๆซึ่งช่องทางการเรียนทางไกลหรือการสื่อสารการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนี้ถ้าโรงเรียนใดมีนวัตกรรมวิธีการที่ดีนะครับช่วยเผยแพร่และก็สื่อสารไปยังเครือข่ายและก็เพื่อนครูผู้บริหารนะครับเพื่อจะนำมาใช้ร่วมกันให้เกิดประโยชน์ สูงสุดต่อไปนะครับ นี่คือเรื่องที่อยากสื่อสาร สำหรับ งานกิจกรรมต่างๆของเขตพื้นที่นะครับ อยากขออนุญาตสื่อสารไปยังผู้บริหารและก็ผู้รับฟังให้เข้าใจตรงกันว่า ในการจัดกิจกรรมต่างๆที่เขตวางแผนไว้ อาทิเช่นการออกพบปะเพื่อนครูตามที่กำหนดไว้แล้วนะครับ การจัดกิจกรรมวันครู การอบรมโครงการต่างๆที่มี ประชากรหรือเพื่อนครูมาพบปะกันจำนวนมากๆนั้น นโยบายเขตก็คือขอ ชะลอและก็เลื่อนออกไปก่อนหรือก็ไม่จัดนะครับอย่างเช่นวันครูนี่เราก็ วางนโยบายแล้วก็จะไม่จัดนะครับไม่จัด ส่วนจะมีรูปแบบวิธีไหนเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ซึ่งการเอาครูมารวมกันเยอะๆทั้ง3อำเภอนั้นคงเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสม นะครับซึ่งจะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป นะครับแต่กิจกรรมต่างๆของการอบรมโดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับวิชาการนั้น อาจจะปรับรูปแบบวิธีการสื่อสาร ระหว่างหน่วย ปฏิบัติคือโรงเรียนกับหน่วยสื่อสารคือเขตอาจจะปรับรูปแบบนะครับ อาจจะปรับรูปแบบวิธีการอบรมพัฒนานะครับท่านผู้บริหารต้องติดตามแล้วก็จะได้สื่อสารให้ ท่านทราบต่อไปว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไหนต่อไปนะครับแต่งานเรายังเดินนะครับงานเรายังเดินนะครับอันนี้ก็นำเรียนสื่อสารให้กับท่านผู้บริหารได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ อย่างไรก็ตาม นะครับในสถานการณ์ขณะนี้เป็นที่ยังไม่ไว้วางใจขอให้ผู้บริหารได้มีความตระหนัก แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่อง ถ้ามี ผู้ปกครอง บุคลากรนักเรียนนะครับถ้าพิสูจน์ทราบเลยว่าติดเชื้อท่านอย่านิ่งนอนใจนะครับท่านต้องรีบรายงาน เพื่อที่จะหามาตรการอย่างเข้มต่อไปนะครับอันนี้ก็ด้วยความหวังดีและปรารถนาดีเพื่อที่จะ ให้คุณครูนั้นได้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้ระบบการประชุมสื่อสาร ออนไลน์ผ่านระบบ Zoom นะครับอาจจะมีข้อติดขัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับซึ่งช่องทางนี้ทางเขตพื้นที่จะใช้ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับเพราะนั้นผู้บริหารขอฝากนะครับระบบนี้ท่านติดตั้งไว้เลย รวมทั้งอยากขอให้เพื่อนครูทุกคน นะครับติดตั้งระบบเช่นเดียวกัน นะครับครูผู้สอนทุกคนบุคลากรทุกคนนะครับเพราะต่อไปนั้นเราจะใช้ช่องทางสื่อสารช่องทางนี้เป็นหลัก ในการสื่อสารทำความเข้าใจทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่องนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับฟังและก็ติดตามรับชม มีท่านใดจะสอบถามไหมครับ กฤษดาช่วยเปิดเสียงมีท่านใดสอบถามโต้ตอบกันได้นะครับโต้ตอบกันได้ งานเขตก็ยังปฏิบัติหน้าที่ปกตินะครับเขตก็ฟังสถานการณ์ว่า ต่อไปถ้า สถานการณ์โควิดยังลุกลามอย่างนี้อาจจะมี work from home ต่อไปนะครับ work from home ต่อไปเดี๋ยวจะแจ้งท่านทราบแต่ขณะนี้เขตยังทำหน้าที่ปกตินะครับท่านสามารถ ติดต่อสื่อสารงานได้นะครับ มีท่านใดจะสอบถามไหมครับท่านผู้บริหารครับ เปิดเสียงได้ไหม
ครับ
เปิดเสียงได้
ผู้บริหารยกมือก็ได้ครับ
ยกมือนะครับ เพราะเมื่อเช้ามีหลายโรงเรียนสอบถามมาส่วนใหญ่เป็นปัญหาเดียวกันนะครับเช่น ผู้ปกครองมีอยู่ในกลุ่มเสี่ยง นะครับเช่นไปทำงานอยู่สมุทรสาครอยู่ที่ตลาดทะเลไทยตลาดกลางกุ้งและเข้ามาเลือกตั้ง อันนี้คือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับท่านผู้บริหารครับว่ากลุ่มเสี่ยง
ท่านต้อง
ท่านต้องหาข้อมูลเชิงลึกให้ได้นะครับ
ข้อมูลเชิงลึกให้ได้นะครับ เชิงลึกให้ได้เพื่อที่จะได้หามาตรการป้องกัน
เชิงลึกให้ได้เพื่อที่จะได้หามาตรการป้องกัน
ต่อไป
ก่อนที่จะเกิดเหตุ
สอบถามได้นะครับ
ต่อไป สำหรับการพบปะเพื่อนครูที่ยังเหลือของ ศูนย์ส่งเสริมสิทธิภาพต่างๆนะครับ เราดูสถานการณ์สักระยะถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์นี้นะครับ เพื่อรับทราบแนวปฏิบัติร่วมกันเกี่ยวกับแนวทางในการดำเนินการขับเคลื่อนเขตพื้นที่สู่คุณภาพนะครับ วันเวลานั้นจะนัดแนะ ให้ท่านทราบในคราวต่อไปผอ.สุพัชชาใช่ไหม สุพัชชาผอ.ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงผมไหม เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ยินเสียงท่านเลย ติดขัดตรงไหน
ไมค์เขาปิด ไมค์เขาปิดอยู่อาจารย์
ท่านเปิดไมค์สิ ท่านเปิดไมค์นะครับท่านเปิดไมค์ด้วย
นะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ๋อเมื่อกี้แสดงว่าน้องลงไม่เปิดไมค์
อ๋อ
ได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ชัดค่ะ
สักครู่ที่ผมสื่อสารประชุมไปเรื่องข้อแนวปฏิบัติท่านได้ฟังชัดเจนดีนะ
ชัดเจนค่ะตอนนี้จะมี
แล้วโรงเรียนนะโรงเรียนท่านสถานการณ์เป็นยังไงบ้างรายงานให้ทราบที่มีการ
เรื่อง ที่จะเรียนให้ท่านทราบว่า เพิ่งได้รับรายงานนะคะผู้ปกครองของนักเรียนหนึ่งท่านที่ณขณะนี้คือเนื่องจากว่าเขาไปตรวจคือเป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือไปทำงานที่สมุทรสาครแล้วก็ กับ ตอนนี้นะคะไปตรวจที่ โรงพยาบาลพหลค่ะแล้วโรงพยาบาลพหลเนี่ยสั่ง กักตัว14วัน
อ๋อครับผม
แต่ว่าเชื้อเนี่ยคือยังไม่ทราบผล
ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลพหลเนี่ยสั่งกักตัวแล้วค่ะ14วันแต่เนื่องจากว่า
กักตัวที่ไหนครับผมกักตัวที่ไหน
กักตัวที่บ้านค่ะเพิ่งกักตัวเมื่อวานนี้
อ๋อครับ ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นเด็กของหนองพลับอยู่หนึ่งคนที่อยู่บ้านเดียวกัน
ครับผม
ก็เลยว่าจะนำเรียนว่า ในสถานการณ์แบบนี้เราก็คิดว่าควรที่จะ สั่งปิดโรงเรียนไหมคะ
ครับผม
นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่คือเราเพิ่งได้รับรายงานเมื่อเช้านี้ค่ะ
ครับผม เรื่องแรกเนี่ยหนึ่งก็คือโรงเรียนต้องดำเนินการตามมาตรการ6ข้อที่ผมนำเรียนแต่เบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นมาตรการป้องกัน เพราะอย่างน้อย6มาตรการก็เป็นวิธีการป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อ
เรา
นะครับแพร่กระจายเชื้อ
ค่ะ คือโรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะคะตามมาตรการในเรื่องของการคัดกรองเด็กเรื่องของการใช้เจลเรื่องของการกำหนดระยะห่างต่างๆแต่ตอนนี้คือได้รับการรายงานว่า
ครับผม ครับ
ผู้ปกครองบ้านนี้ทั้งบ้านเนี่ยถูกสั่งกักตัวคือไปตรวจเชื้อทั้งบ้าน
ครับผม โอเค
แล้วก็สั่งกักตัวแล้ว
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีเด็กอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองคนนี้กี่คน
ใช่ ตอนนี้ก็จะมีเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเราหนึ่งคนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนคือดอนเข้าหนึ่งคน
อ๋อครับผม แล้วเด็กคนนี้ให้หยุดเรียนหรือยัง
ยังค่ะเพราะเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ค่ะเพราะเด็กมาโรงเรียนด้วย
อ๋อให้หยุดเรียนครับให้หยุดเลยให้หยุดได้เลยเด็กที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดผู้ปกครองให้หยุดเลยครับผม
ให้หยุดเรียน
ให้หยุดเรียนแล้วก็
แต่ว่ายังไม่ต้องปิดใช่ไหมคะ
ให้หยุดเรียนเฉพาะเด็กตัวนี้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่เยอะหมายถึงว่าถ้าผู้ปกครอง ไม่มวลประชากรไม่เยอะนะเราก็แยกเด็กตรงนั้นไปกักไว้เลย
ค่ะ
กักไว้เลยนะครับส่วนที่เหลือก็หามาตรการป้องกันไว้
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
นะครับ ส่วนเด็กที่หยุดเรียนก็ การเรียนรู้เขาก็ ให้ผู้บริหารโรงเรียนกับครูวางแผนนะครับว่าให้เขาเรียนรู้อย่างไรให้ไม่เกิดความต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
คือเด็กหยุดคือเด็กปิดแต่โรงเรียนยังจัดการเรียนการสอนโดยวิธีการของผู้บริหารนั่นแหละครับ นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเคสอย่างนี้คือหยุดกลุ่มนั้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าโรงเรียนใดที่มีสถานการณ์ อยู่กลุ่มเสี่ยงมาจากตลาด ทะเลไทยตลาดกลางกุ้งหรือ จุดอื่นๆที่เป็นจุดเสี่ยงที่ก็มีมวลประชากรเข้ามาเยอะนั้นก็อยู่ในอำนาจท่านปิดได้เลยครับไม่เกิน 7 วันทำการไม่ทำประกาศ
ค่ะ แต่ตอนนี้
แล้วโรงเรียนครับโรงเรียนทำประกาศมาตรการหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
โอเคดีมากครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองรับทราบด้วยนะครับ
ค่ะส่งไปแล้วค่ะส่งไปเมื่อเช้านี้ค่ะ
ส่วน โอเคส่วนนักเรียนของท่านก็ แมสปิดปากปิดอะไรก็เพียงพอเนาะ
100%ค่ะ
แอลกอฮอล์โอเคแอลกอฮอล์ก็เตรียม
ทางโรงเรียนจัดซื้อ
โอเค
เตรียมความพร้อมเรียบร้อยค่ะ
ได้ครับได้
ค่ะขอบคุณ
สำคัญคือวัดอุณหภูมิเด็กด้วยนะครับโอเคขอบคุณ
วัด วัด ค่ะ
ผอ.สุภัตราวัดหนองครับ นะครับขอบคุณมากครับเยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากขอบคุณมากครับ